สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีนซึ่งถือว่าในช่วงวันที่ 5 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม เป็นช่วงสำคัญดวงท่านจะปรับดวงท่านจะเปลี่ยนดวงชะตาท่านนั้นได้รับแรงอิทธิพลจากดาวใหญ่รวมไปถึงพื้นฐานดวงของท่านนั้นมีการปรับมีการเปลี่ยนถือว่าในช่วงวันที่ 5 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 กรกฎาคมเป็นช่วงสำคัญของท่านอย่างแท้จริง จะมีทั้งเรื่องดีเรื่องที่เป็นมงคลเกิดขึ้นสลับไปมากับบางเรื่องบางสิ่งที่ถือว่าจะเข้ามาเป็นอุปสรรคทำให้ท่านนั้นต้องคิดต้องอ่านมากกว่าปกติ ดวงชะตาของชาวราศีมีนนับแต่นี้จะเป็นอย่างไร เข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีมีนดวงของท่านในวันที่ 5 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างมากบางเรื่องบางสิ่งก็จะดีโดดเด่นขึ้นมาแบบผิดหูผิดตา แต่ก็จะมีบางเรื่องบางสิ่งเช่นกันที่จะเข้ามาให้ท่านนั้นต้องคิดต้องแก้ไข ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักหรือแม้แต่ดวงด้านโชคลาภดูเหมือนว่าหากเข้าสู่กลางปีพุทธศักราช 2568 เป็นต้นไป ภาพรวมดวงชะตาเกณฑ์ดวงของท่านนั้นจะพุ่งจะแรงอย่างแน่นอนแต่ก่อนที่ดวงท่านจะขึ้นแต่ก่อนที่ดวงท่านจะพุ่งแรงท่านจะพบเจอกับบางเรื่องบางสิ่งที่ทำให้ท่านนั้นต้องเคลียร์ออกต้องแก้ไขให้ได้ บางเรื่องบางสิ่งก็ถือว่าจะเข้ามาเป็นบททดสอบแต่ในคลิปนี้เราจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนเริ่มตั้งแต่เรื่องที่เป็นมงคลเรื่องที่ดีเรื่องที่เด่นที่ชาวราศีมีนจะพบเจอในช่วงวันที่ 5 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมสิ่งแรกที่โดดเด่นขึ้นมานั่นก็คือ ชาวราศีมีนไปที่แห่งหนใดท่านจะพบเจอกับคนอุปถัมภ์มีโอกาสที่คนที่ดวงสมพงษ์ถูกโฉลกกับท่าน จะนำพาโชคลาภจะชี้นำให้ท่านนั้นพบเจอกับโชคลาภพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลเลขมงคลต่างๆจะนำพาให้ท่านนั้นได้กองเงินกองทองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ชาวราศีมีน จะพบเจอในช่วงถัดจากนี้ไป สำหรับในเรื่องนี้ชาวราศีมีนในช่วงวันที่ 5 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมก็ต้องเรียกได้ว่า ตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะชีพจรลงเท้า ชาวราศีมีนมีโอกาสที่ท่านนั้นจะอยู่บ้านไม่ติดจะอยู่เฉยไม่ได้ จะมีธุระปะปังให้ท่านนั้นต้องออกเดินทางไม่ใกล้ก็ไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ดีเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ดีมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะต้องออกเดินทางแต่ทุกครั้งที่ท่านมีการเดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่ หรือแม้แต่ไปพบเจอบุคคลมากหน้าหลายตา มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้พบเจอกับคนที่ถูกโฉลกกับท่านนำพาให้ท่านนั้นได้โชคได้ลาภติดไม้ติดมือก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี มีโอกาสที่ท่านนั้นจะกลับบ้านแบบไม่มือเปล่าไม่ว่าจะเป็นการได้เลขมงคลได้เลขนำโชคนำพาทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมาให้ท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่ชาวราศีมีนมีโอกาสพบเจอดวงท่านขึ้นแรงท่านจะได้โชคได้ลาภก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านหนีไม่พ้นอย่างแน่นอน และสำหรับเรื่องที่2ชาวราศีมีนในช่วงวันที่ 5 กรกฎาคมเป็นต้นไปดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นจะมีคำพูดวาจาที่เป็นมงคลยิ่งนัก ไม่ว่าท่านจะไปที่แห่งหนใดคำพูดคำจาของท่านนั้นจะทำให้คนนี้อยากเข้ามาใกล้หรือแม้แต่อยากจะทำให้คนรอบตัวนั้นรู้สึกดีใครๆก็อยากเข้าหาท่านคำพูดคำจาของท่านนั้นจะเปิดโอกาสท่านไม่ว่าจะด้วยเรื่องงานเรื่องเงินหลายสิ่งหลายอย่าง คำพูดคำจาของท่านนั้นถือว่าเป็นเอกในตอนนี้ ไม่ว่าท่านนั้นจะพูดจาอะไรผู้คนก็จะคล้อยตามหรือแม้แต่จะอาศัยไหว้วานใครก็มีคนพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยพร้อมที่จะช่วยเหลือ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีคำพูดคำจาของท่านในตอนนี้จะเรียกงานเรียกเงินเรียกโอกาสดีๆก็ถือว่าคำพูดของท่านนั้นจะนำพาให้ท่านไปสู่ความสำเร็จนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และชาวราศีมีนในช่วงระยะเวลาเดียวกันนี้ดูเหมือนว่าท่านจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในทางเปิดเผยนำพาชาวราศีมีนนั้นไม่ย่ำอยู่กับที่การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแต่ก็ต้องแลกมากับการที่ท่านนั้นจะแซงคนอื่นเหนือคนอื่นเหนือคู่แข่ง ท่านนั้นอาจจะเป็นที่ไม่พอใจกับเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่ เพื่อนบางคนบางกลุ่มที่มองท่านเป็นคู่แข่งไม่ใช่เพื่อนฝูง ในตอนนี้ดูเหมือนว่าท่านจะหลีกหนีคำติฉินนินทาไม่พ้นก็ขอให้ท่านนั้นทำใจให้หนักแน่นทำหูทวนลมไว้บ้างบางเรื่องบางสิ่งปล่อยผ่านได้ให้ปล่อย อย่าเก็บมาใส่ใจอย่าเก็บมาคิดทุกเรื่องไม่งั้นจะทำให้ตัวท่านนั้นไปไม่สุดไปไม่ไกลสิ่งนี้ก็ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีมีนระมัดระวัง ในส่วนที่ดีในส่วนที่จะเข้ามาเสริมตัวของชาวราศีมีนนั้นถือว่าในช่วงนี้ เหตุการณ์ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านสูงเลยทีเดียว แต่ในตอนนี้ในทางตรงกันข้ามชาวราศีมีนตัวท่านก็ต้องระมัดระวังจะมี2เรื่องด้วยกันที่ชาวราศีมีนนั้นต้องระมัดระวังในช่วงวันที่5กรกฎาคมถึงวันที่15กรกฎาคมนี้ให้ดี เรื่องแรกชาวราศีมีนหลีกหนีไม่พ้นเลยตัวท่านนั้นจะหัวร้อนจะอารมณ์เสียหงุดหงิดได้ง่ายกว่าปกติ ในช่วงถัดจากนี้ไปหากเข้าสู่วันที่5ตัวท่านนั้นได้รับแรงอิทธิพลจากดาวใหญ่ หรือแม้แต่พื้นฐานดวงของท่านนั้นมีการปรับมีการขยับทำให้ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับบางเรื่องบางสิ่งเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับไวในส่วนที่ดีนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทำให้ตัวท่านนั้นยิ้มออกแต่บางเรื่องบางสิ่งที่เป็นเรื่องกังวลเป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคจะเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บฉับไวเช่นกันไม่ว่าจะเป็นบางเรื่องบางสิ่งที่เหนือการคาดหมาย ไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆใช้รถใช้ถนนท่านอาจจะพบเจอกับเพื่อนร่วมทางที่เกเรหรือพบเจอกับเพื่อนร่วมทางที่ไม่มีความรับผิดชอบอาจจะทำให้ตัวท่านนั้นรู้สึกไม่พอใจรู้สึกโมโหเกิดหัวร้อนกระทันหันขึ้นมาสิ่งนี้ต้องหักห้ามใจให้ดีระมัดระวังหากเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วมีการทะเลาะโต้เถียงโต้คารมกันจะนำพาลุกลามกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่โตและจะทำให้การใช้ชีวิตของท่านนั้นลำบากอย่างมากก็ขอให้ชาวราศีมีนระมัดระวังหลีกได้หลีกเลี่ยงได้เลี่ยงบางเรื่องบางสิ่งอย่าไปแลกมันไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสียก็ขอให้ท่านพึงระวังระมัดระวังให้ดีและยังคงรวมไปถึงชาวราศีมีนในช่วงวันที่5ถึง15กรกฎาคมนี้ท่านต้องระมัดระวังท่านจะมีการกระทบกระทั่งไม่พออกพอใจหรือคิดเล็กคิดน้อยกับคนใกล้ตัวสิ่งนี้ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นขอให้ท่านระมัดระวัง ไม่ว่าในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีมีนอาจจะพบเจอกับคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงในที่ทำงานเพื่อนฝูงในทีมในแก๊งหรือแม้แต่สมาชิกคนในครอบครัว อาจจะทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจไม่ถูกตาท่านท่านก็ต้องปล่อยผ่านอะไรที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตก็ปล่อยผ่านอย่าไปเก็บมาคิดทุกเรื่องหากท่านไปกล่าวติไปกล่าวต่อว่าหรือไปกล่าวเตือนคนที่ได้ยินได้ฟังอาจจะไม่พอใจและจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาต่างๆก็ขอเตือนขอบอกให้ชาวราศีมีนระมัดระวังให้ดีดูเหมือนว่าไม่น่าจะเป็นอะไรแต่ในตอนนี้ต่างคนต่างก็ค่อนข้างที่จะฉุนเฉียวได้ง่ายชาวราศีมีนต้องระมัดระวังหากตัวท่านไปบอกไปเตือนไปกล่าวต่อว่าไปติเตียนใคร อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ตรงกับที่ท่านคิดท่านต้องระมัดระวังให้ดีสิ่งนี้อย่าได้ประมาทอย่าได้ไว้ใจเด็ดขาดอาจจะนำพาให้เกิดเรื่องใหญ่และยากที่จะควบคุมและยากที่จะเคลียร์จะแก้ไขกันได้ก็ขอให้ชาวราศีมีนระมัดระวังให้ดี สำหรับอีกหนึ่งเรื่องที่ชาวราศีมีนต้องระมัดระวังให้ดีชาวราศีมีนในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงวันที่15กรกฎาคมระวังตัวท่านนั้นจะลื่นจะล้มจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจนทำให้ได้รับบาดเจ็บมีอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับกระดูกระวังกระดูกจะแตกจะเกิดซ้นจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับการกระแทกสิ่งนี้ขอเตือนขอบอกให้ชาวราศีมีนระมัดระวังให้ดี สำหรับในข้อนี้ชาวราศีมีนต้องระมัดระวังยิ่งเป็นผู้สูงอายุด้วยแล้วยิ่งต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นการเดินการออกกำลังกายต่างๆหรือแม้แต่การเดินในพื้นที่เปียกต้องระมัดระวังการลื่นการประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจนทำให้ได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นการล้มหรือการกระแทกระมัดระวังให้มาก ชาวราศีมีนยังคงต้องระวังหากตัวท่านนั้นเป็นนักกีฬาออกกำลังกายหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นมีการเดินมีการวิ่งมีการออกกำลังกายต่างๆนานาต้องระมัดระวังการลื่นให้ดีจะทำให้ท่านได้รับบาดเจ็บซึ่งในข้อนี้อาจจะมองว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงเวลาแต่สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีนณช่วงเวลานี้ มีโอกาสที่ท่านจะประสบพบเจอมากหรือที่หรือบ่อยกว่าปกติอะไรที่ไม่น่าเกิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้ขอให้ท่านระมัดระวัง สิ่งนี้ก็ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีมีนดูแลสุขภาพระมัดระวังให้ดี ซึ่งภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีมีนหากจะมองภาพรวมภาพใหญ่ภาพกว้างในช่วงกลางปีพุทธศักราช 2568 เป็นต้นไป ถือว่าดวงของชาวราศีมีนนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและจะดีอย่างต่อเนื่องแต่ก่อนที่ดวงท่านจะดีท่านจะพบเจอกับอุปสรรคบางเรื่องบางราวเข้ามาเป็นบททดสอบเข้ามา ทำให้ตัวท่านนั้นต้องแก้ไขต้องเคลียร์ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวท่านนั้นอาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรแต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหนือบ่ากว่าแรงชาวราศีมีนอย่างแน่นอน และสำหรับการเสริมดวงการสะเดาะเคราะห์กรรมท่านก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองชาวราศีมีนตัวท่านนั้นควรที่จะสวดมนต์ก่อนนอนหรือสวดมนต์ในช่วงเวลาที่ตัวท่านนั้นสะดวกบทสวดที่ควรจะสวดนั่นก็คือบทสวดอิติปิโส และชาวราศีมีนควรที่จะกรวดน้ำอุทิศบุญแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรซึ่งในความเชื่อนั้นการอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรถือว่าเป็นการขอขมาอโหสิกรรม กับเจ้ากรรมนายเวรอะไรที่ติดขัดอะไรที่เป็นปัญหาในทางความเชื่อนั้นจะสามารถแก้ไขได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ติดขัดจะเบาทุเลาลง ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่นำมาบอกนำมากล่าวให้ชาวราศีมีนได้รับฟังกันนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีนในช่วงเวลาวันที่ 5 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ซึ่งถือว่าดวงท่านจะปรับจะเปลี่ยนก่อนที่ดวงท่านจะพุ่งแรง ดวงชะตาของชาวราศีมีนภาพรวมถือว่าในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป ดีอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าในช่วงนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเป็นอุปสรรคติดๆขัดๆบ้างแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับชาวราศีมีน ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างแน่นอน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel คำทำนายคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ